สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูนุ้ยอีกแล้วนะคะ ในหน่วยกินดี อยู่ดี มีสุขค่ะ วันนี้คุณครูนุ้ยจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับสุขานิสัยที่ดีในการขับถ่ายนะคะ เด็กๆ คะ สุขานิสัยที่ดีในการขับถ่ายคือ การขับถ่ายอุจจาระเป็นประจำทุกวันในเวลาเดิม อย่างเช่น ขับถ่ายในทุกๆเช้า หรือในทุกๆตอนเย็น แล้วแต่เด็กๆ จะฝึกเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูการใช้ห้องน้ำที่ถูกวิธีกันค่ะ นั่งบนโถส้วมไม่ขึ้นไปเหยียบ เพราะจะทำให้เด็กๆตกหรือหล่นลงมาทำให้บาดเจ็บได้นะคะ เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้ว เด็กๆทำความสะอาดก้นของตัวเอง เอากระดาษชำระหรือทิชชู่ทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ กดชักโครกทุกครั้งเพื่อที่คนอื่นจะได้ใช้ห้องน้ำต่อจากเราอย่างสบายใจนะคะ หลังจากทำธุระเสร็จแล้ว ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนออกจากห้องน้ำห้องส้วมค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดมือและเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนเก่งกันอยู่แล้ว เพียงแค่เราฝึกทำซ้ำๆ ฝึกบ่อยๆ ฝึกจนเป็นนิสัย เพียงแค่นี้เราก็จะมีสุขลักษณะที่ดีในการขับถ่ายแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปอยจะพามาระบายสีภาพการเข้าห้องน้ำกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ หนึ่ง ใบงานค่ะ สอง สีไม้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ ครูปอยจะใช้สีดำในการระบายผมนะคะ ต่อไปครูปอยจะระบายสีเสื้อด้วยสีฟ้านะคะ ต่อไปครูปอยจะใช้สีเขียวอ่อนในการระบายชักโครกนะคะ ต่อไปคุณครูจะใช้สีม่วง ระบายกางเกงชั้นในนะคะ ต่อไปคุณครูจะระบายสีกล่องทิชชู่และถังขยะนะคะ คุณครูจะใช้สีชมพูค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปอยลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ